ดี๋ยวผมขอเวลาประกอบสักครู่ครับ ก็ตอนประกอบผมก็จะเปลี่ยน ชุดซ่อมเลยนะครับ ไหนๆก็ล้างแล้วแก้ไขรั่วได้แล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมให้เขาไปนะครับ นี่ครับ นี่ใส่ผิดนะครับ ใส่ผิดใส่ใหม่ครับ ก่อนประกอบนี้ต้องเป่าเอาลมเป่าล้างให้ดีนะครับ นี่ครับ แล้วตัวนี้ก็เป่าเรียบร้อยแล้วครับ ประกอบเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ ลองประเก็นก่อนนะครับ หามุมให้ดีครับมันจะมีใส่ ตรงเขี้ยวมันนะครับ แล้วก็มีรูล่างรูบนนะครับ แล้วก็ตามด้วย ผ้าปั๊มครับผ้าปั๊มนี้เอาทั้งฝั่งนี้ ลงล่างนะครับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วชุดนี้ ล้างเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจุ่มน้ำมันหน่อยครับ ประกอบเข้าไปครับ ครับแค่นี้ก็จบแล้วครับใส่น็อต4ตัวครับ ครับเดี๋ยวผมขอตัวประกอบแล้วก็เดี๋ยวจะไปทดสอบที่เครื่องนะครับ ครับตอนนี้ก็ เอาคาบูที่ล้างมาประกอบใส่คืนนะครับ ก็เริ่มจากสายนี้นะครับสายสีดำนะครับสายดูดครับสังเกตง่ายๆ เวลาเราเอาระดับต่ำกว่าถังนะครับน้ำมันจะไหลออกมาครับนี่คือ สายดูดสายดูดต้องใส่ตัวนี้นะครับ นี่คือสายดูดนะครับ ใส่ลึกๆเลยครับ แล้วอันนี้สายกลับถังนะครับเป็นสีใสๆนะครับ ครับเราลองแยกดูครับ ครับน้ำมันมาแล้วครับ ถ้ามันไม่อยู่นะครับ หลอดสีขาวๆด้านในนี่มันจะมีน้ำมันไหลขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้อยู่แล้วครับ ก็อาการนี้แก้หายนะครับ โดยวิธีการที่ว่านะครับ ใช้ไม้ลูกชิ้นปั่นเอานะครับ